สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ <coughs> ตอนเช้าหน้าหนาวครับ ก็บรรยากาศไม่ถึงกับหนาวมากครับ แค่เย็นๆ ข้าวก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จครับ <coughs> ก็ยังเหลือข้าวเขี้ยวงูครับ ที่ยังเกี่ยวไม่เสร็จ แล้วก็ข้าวก่ำ ส่วนข้าว กข 6 นั้นเกี่ยวหมดแล้วครับ สายๆ เนี่ยอากาศจะร้อนหน่อยครับ เพราะว่าท้องฟ้านี่โล่งเลยครับ นี่ก็พาออกมาเล็มครับ เล็มหญ้าสั้นๆ ตรงนี้แหละ เมื่อวานก็ไปขึ้นบนดอยมาครับ <coughs> ก็เว้นระยะบ้างครับ ขึ้นดอยบ่อยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยครับ ข้างล่างก็มีนกกระยางคอยเลี้ยงนะ ทุกตัวก็เริ่มนิ่งกันแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้เล็มหญ้าสั้นๆ มานานครับ วัวกับควายชนกันอีกแล้วครับ นี่ถ้าวัวถอยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่เขาจะสู้นะ เดี๋ยวโดนครับ เดี๋ยวโดน ควายมันอยากจะหยอกเล่นครับ เจ้าอินนี่แอบไปกินนมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อย น้ำนมไม่มีแล้วครับ ก็เหลือเพียงเต้านมแห้งๆ ครับ ทีก็ปรับสภาพร่างกายไม่ทันครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มาแล้วครับ เด็กน้อยของเรา เดินตามตูดมาแล้วครับ หญ้าในกระเพาะหมักยังพอมีเหลือครับ ก็เลยยังไม่พาไปที่เดิม สลับมาเล็มหญ้ากันบ้างครับ หมื่นนี่เหมือนจะติดแสนดีอีกแล้ว แสนดีก็ใกล้จะเช็ครอบที่หนึ่งครับ อีกไม่กี่วันนี่นะครับ วันสองวัน แต่เจ้าหมื่นนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ ต้องดูกันยาวๆ มาเร็ว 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 ผูกไว้ก่อนครับ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งแล้วครับ บรรยากาศ เข้าโหมดความแห้งแล้งแล้ว ดูจากข้างบนดอยครับ ทางโน้นครับ น่าจะเป็นข้าวไร่ครับ ที่เห็นสีออกยังไงอะ เหมือนความแห้งแล้งเนี่ยครับ น่าจะเป็นข้าวไร่ เขาปลูกบนดอยครับ มาครับ เดี๋ยวปล่อยเจ้าหมื่นครับ ดูพฤติกรรมก่อน ถ้าพฤติกรรมน่ารักก็จะปล่อยครับ แต่ถ้าพฤติกรรมไม่ดีก็ไม่ปล่อยครับ ไปครับ ไป เร็ว พอเข้าหน้าแล้งเขาก็จะรู้โดยธรรมชาติครับ ก็จะกินทุกอย่าง ไปไหน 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 มาเร็ว ไปห้วยก็จะเย็นหน่อยครับ เดี๋ยวเจ้าหมื่นมาใส่หลักไว้ครับ เล็มหญ้าตัวนี้ก่อน โอ้แสนดีล้มต้นกล้วยแล้วครับ ไม่ได้พาออกมาเดินพร้อมกับควายนานแล้วครับ สำหรับผมนี่ นี่ก็มาเลี้ยงคนเดียวครับ อยู่ใกล้ๆกับคอกครับ ไม่ต้องกลัวครับ ล่ำบึกครับ เดี๋ยวนี้ ความสูงนี่น่าจะ 130 กว่าครับ สูงขึ้นมากเลย แค่ช่วงฤดูฝนครับ มีหญ้าเยอะ ควายนี่จะได้เปรียบมากเลยครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาไปตลาดครับ ต้องขอหาเวลาว่างก่อนนะครับ เข้าไปเช็คราคา ราคาวัว ราคาควายครับ ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างครับ แต่ถ้าเอาประสบการณ์ก็น่าจะราคาก็น่าจะลดลงมาครับ เพราะว่าจะเข้าช่วงหน้าแล้ง วัวควายก็จะเข้าสู่โหมดกินฟางก็ส่วนใหญ่ ราคาก็น่าจะลดลงมาครับ เพราะว่าอ้วนกันเต็มที่แล้วครับ ถ้าใครที่เลี้ยงเยอะๆแล้วยังเก็บไว้อยู่ ถ้าไม่ยอมปล่อยออกมาก็จะผอมกันหน่อยครับ แม่หนุนนี่ก็ผ่านรอบสองครับ ยังนิ่งครับ ไม่มีปัญหาใดๆ นี่ดูซ้ำอีกรอบนึงก็ไม่มีเมือกครับ ไม่มีเมือก ไม่มีอาการครับ ก็น่าจะผ่านได้นะ ในใจก็หวังไว้อย่างนั้นครับผม อยากจะดูว่าก้าวเจริญมาบีดกับควายสายเหนือครับ ดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนถุงท้องนี่แค่รอวันคลอดครับ <coughs> ผมก็จะปล่อยให้เขาอยู่แถวนี้แหละครับ เป็นชั่วโมงนู่นละ นี่ออกมาเล็มคลายเครียดครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะพาเข้าไปด้านในนู้นครับ พาไปหลบร้อนครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันนานๆแล้วร้อนครับ ดูหญ้าในเพียในแปลงหน่อยครับ <coughs> ตัดยังไม่หมดเลยครับ ออกดอกกันละ ก็แตกหน่อดีอยู่นะ ทำมาหลายปีแล้วครับแปลงนี้ ตัดไปยังไม่โดนฝนครับ แต่ตรงโน้นโดนฝนหมดละ เหลือแต่ใส่ปุ๋ยครับ ยังไม่ได้ใส่เลย วันนี้ก็อยู่แถวนี้แหละครับ ไม่อยากให้ไปไกลๆครับ ไปติดต่อกันหลายวันนี่มันเหนื่อยครับ เหนื่อยทั้งคน เหนื่อยทั้งวัว เหนื่อยทั้งควาย เสียงกระดิ่งเหล็กพวกนี้ก็ทำเองครับ เหมือนในคลิปที่ผมลงไว้นั่นแหละ ทำได้ไม่ยากครับ ถ้าใครอยากจะทำก็หาเหล็กบางๆครับ มันจะทำให้เราดัดง่าย ตีง่าย แล้วก็ไม่หนักครับ หนักคอวัว <coughs> แต่ก็ใช้ได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวครับ เพราะว่าหน้าร้อนกับหน้าฝนนี่มันจะเสี่ยงพวกฟ้าผ่าครับผม ก็ไม่ควรจะใช้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม จะต้อนวัวไว้แถวๆนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ